สวัสดีค่ะ ก่อนจะเก็บมะระรีวิวให้ดูก่อนนะคะ ยัง รออีกนิดอีกรออีกสัก2-3 วัน ลูกนี้เหมือนกันค่ะ รออีก2-3 วัน ยังมีเล็กๆออกมานะคะ นี่ค่ะ ไม่ค่ะนี่ ห้อยต่องแต่งต่องแต่ง ลูกข้างล่างนี่ใหญ่ นี่ลูกนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลย มองไม่เห็นเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ดูฝนทำท่าจะตกนะคะเนี่ย ค่ะ ก็ วันนั้นเด็ดไปลูกหนึ่ง แต่มาออกมาทีหลังนี่ก็เริ่มออกมาเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ นี่ปลูกตัวนี้แค่3 ต้นเองนะคะ ออกมาแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดให้หน่อยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ